นายกอิ๊งหลุดโป๊ะอีกค่ะ มั่วยกเลิก MOU44 จะถูกกัมพูชาฟ้อง เจอซัดแรงผู้นำไม่มีความรู้จบรัฐศาสตร์จุฬาจริงหรือค่ะ นางสาวแพทองธารค่ะได้กล่าวบอกว่าเรื่องบันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชาหรือว่า MOU 2544 ยังอยู่ไม่สามารถมีการยกเลิกได้เพราะการยกเลิกต้องใช้การตกลงระหว่าง2ประเทศก็คือประเทศไทยและกัมพูชาถ้าเรายกเลิกเองก็จะถูกฟ้องร้องค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะอดีตกกต.ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าเห็นหน้านายกแถลงจริงจังเรื่องเกาะกูดเป็นของไทย MOU เลิกไม่ได้หากเลิกจะถูกฟ้องและต้องเดินหน้าเจรจาต่อและรู้สึกแปลกๆว่าเธอจบรัฐศาสตร์จุฬาจริงหรือใครสอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเธอไม่ตั้งใจเรียนนะซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าโง่หรือว่าแก้โง่แต่เราว่ามีคนสั่งให้พูดแบบนี้ก็แค่นั้นเด็กอมมือเนี่ยยังรู้เลยค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะได้เรียกประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าหารือที่ห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อติดตามความคืบหน้าในการทำงานและปัญหาต่างๆในการทำงานด้วยนะคะโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็นายพิชัยชุนหาวชิระค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานายประภัสร์ โพสุทนค่ะเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนานายสุวัฒน์ลิปตพัลลภค่ะประธานพรรคชาติพัฒนาค่ะนายเฉลิมศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติค่ะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะและก็เป็นเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมค่ะรวมถึงนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมค่ะทั้งนี้ค่ะการประชุมจะมีการหยิบยกประเด็นเรื่องบันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชาหรือว่า MOU 2544 เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหลังกัมพูชาลากเส้นเขตแดนทับเกาะกูดของไทยและการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่จุดๆพศจุดๆซึ่งอาจทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาพูดคุยกันด้วยนะคะจากนั้นค่ะเวลา 15 นาฬิกาค่ะนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังประชุมร่วมกับแกนนำและก็หัวหน้าพรรคหลายๆพรรคเนี่ยนะคะบอกว่าขอยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยและก็เป็นมาตั้งนานแล้วนะคะกัมพูชาก็รับรู้เช่นกันว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสแน่นอนว่ารัฐบาลชุดนี้ค่ะจะไม่ยอมเสียพื้นที่ของประเทศไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไปให้ใครก็ตามนะคะเรื่องเกาะกูดระหว่างกัมพูชาเองเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาและก็ไม่มีข้อสงสัยด้วยแต่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันเองของประเทศไทยค่ะ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเรื่องบันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชาหรือว่า MOU 2544 ค่ะยังอยู่ไม่สามารถมีการยกเลิกได้เพราะการยกเลิกต้องใช้การตกลงระหว่าง2ประเทศก็คือไทยและกัมพูชาถ้าเรายกเลิกเองก็จะถูกฟ้องร้องนะซึ่งการที่นายกอิงบอกว่าถ้ายกเลิก MOU44 และจะถูกทางกัมพูชาฟ้องร้องเนี่ยจุดนี้เนี่ยค่ะก็ที่ทำให้นายกอิงเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งนะหลังจากที่มีประเด็นไปเมื่อวานนี้ว่าพาลูกแล้วก็สามีเนี่ยวิ่งเล่นบนสนามหญ้าของทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยทางด้านของนายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะได้โพสต์เฟซบุ๊กนะระบุบอกว่าเห็นหน้านายกแถลงจริงจังเรื่องเกาะกูดเป็นของไทย MOU44 เลิกไม่ได้นะหากเลิกจะถูกฟ้องร้องและต้องเดินหน้าเจรจาต่อและรู้สึกแปลกๆว่าเธอจบรัฐศาสตร์จุฬาจริงหรือนะใครสอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเธอไม่ตั้งใจเรียนนะคะ1ค่ะเกาะกูดน่ะอย่างไรก็เป็นของไทยตามสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเมื่อปี 2450 ที่ไทยยอมแลกพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเพื่อเอาจันทบุรีและก็ตราดคืนมานะโดยแบ่งพื้นที่ว่าเกาะกูดนั้นอยู่ในเขตแดนไทยค่ะส่วนเกาะกงหรือเมืองประจันคีรีเขตค่ะที่เป็นเมืองหน้าด่านนะของทางทะเลตะวันออกคู่กับประจวบคีรีขันธ์ทางทิศตะวันตกค่ะนั้นเป็นของฝรั่งเศสนะคะ2ค่ะ MOU ก็แค่ Memorandum of Understanding ค่ะซึ่งก็เป็นบันทึกความเข้าใจต่อกันไม่ใช่สนธิสัญญาที่มีผลบังคับที่มีข้อผูกพันตามกฎหมายนะคะสนธิสัญญานั้นเนี่ยหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดอีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลระหว่างประเทศได้นะแต่ MOU นั้นเป็นแค่บันทึกความเข้าใจนำไปฟ้องร้องใดๆไม่ได้นะและหากอยากจะยกเลิกเนี่ยก็ยกเลิกฝ่ายเดียวได้คือผ่านครม.แล้วก็ผ่านสภาจากนั้นเนี่ยก็แจ้งฝ่ายตรงข้ามว่าฉันขอยกเลิกบันทึกความเข้าใจฉบับนี้เท่านั้นค่ะ3ค่ะรัฐบาลจะเดินหน้าเจรจาต่อตาม MOU อันนี้ไม่ผิดอะไรค่ะแต่คุณเธอไม่พูดให้ชัดสักคำว่าการเดินหน้าเจรจาจะต้องเจรจาเรื่องเขตแดนให้ชัดเจนควบคู่ไปกับการเจรจาแบ่งปันประโยชน์นะไม่ใช่แบบอีตาอ้วนที่บอกว่าขอเจรจาเรื่องผลประโยชน์ก่อนนะเขตแดนเนี่ยคุยไปก็ไม่จบนะเสียเวลาคุยราวกับหากช้าเดี๋ยวของที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยจะเน่าเสียนะคะ4ค่ะวันหนึ่งเพื่อนบ้านคุณเนี่ยขีดเส้นมาผ่ากลางบ้านคุณแล้วก็บอกว่าเป็นแค่เส้นสมมุติอย่าไปใส่ใจเรามาขุดหาสมบัติใต้พื้นดินตรงนั้นกันดีกว่านะขุดได้แล้วเนี่ยหาร2แบ่งกันคนละครึ่งหากคุณยอมเนี่ยไม่โง่ก็บ้าครับนะซึ่งหลังจากที่โพสต์ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นตอนที่ฟังเธอแถลงก็ยังงงๆว่าเธอเข้าใจดีแล้วหรอนะคะรู้สึกพูดตามบทยกเว้นช่วงตอบกลับนักข่าวเนี่ยจะยอกย้อนจิกกัดเหน็บแนมแสบๆคันๆนะคะซึ่งนั่นคือบทตัวตนเธอเองนะคะไม่ต้องรอบทถนัดอยู่แล้วเรื่องมั่วแล้วก็สาระน้อยนะคะเธอลูกพ่อเชื่อพ่อพ่อคือฮีโร่พ่อบอกไปทำงานสำคัญของพ่อเอ้ยของชาตินะทำตามที่พ่อพูดตามที่บอกนั่นแหละใช่ที่สุดและเธอก็พูดตามที่พ่อบอกค่ะหน้าที่หลักแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆเดินสายเปิดงานตัดริบบิ้นก็แค่นั้นนะผลประโยชน์ฝั่งกัมพูชาไม่ใช่ตกถึงมือกัมพูชาหรอกส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในอุ้งมือชนชั้นนำผู้มีอำนาจฝั่งไทยเราที่มีอำนาจตอนนี้เห็นกันอยู่ว่าเป็นวงวานว่านเครือเดียวกันแล้วจะยังไงล่ะ นะต้องได้ข้อยุติเรื่องเส้นเขตแดนก่อนเพราะยังไม่ตรงกันนะระหว่างเขมรเนี่ยจะอ้างความชอบธรรมภายหลังจะเสียค่าโง่ให้เขาอีกนะเหมือนเธอจะไม่ค่อยมีความรู้เลยนะน่าจะมีความรู้ความเข้าใจในแต่ละด้านมากกว่านี้ก่อนจะเตรียมตัวมาเป็นแคนดิเดตบางทีถ้านั่งเงียบๆคนก็ไม่รู้จริงๆนะว่าเราโง่นะโง่หรือแก้โง่แต่เราว่ามีคนสั่งให้พูดแบบนี้ก็แค่นั้นเด็กอมมือเนี่ยยังรู้เลยนะพวกประยุทธ์มาปกครองตั้ง10 กว่าปีทำไมไม่ทำอะไรบ้างนะอำนาจก็ยึดเข้ามาเวลานี้เผือกแทบทุกเรื่องแต่เหตุผลที่ยึดอำนาจมาไม่เคยมีคำตอบนะที่ตอนทำ MOU กับพรรคก้าวไกลและยกเลิกแบบง่ายๆพรรคเธอยังไม่เห็นกลัวว่าก้าวไกลเนี่ยจะฟ้องเลยนะเคยทำมาแล้วไม่ใช่หรอนะจะมากระแดะกลัวอะไรตอนนี้นะจากแค่คำพูดหลุดๆของคนบางคนหางเริ่มโผล่นะมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ